สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ เข้ามาแล้วเนาะแอดฝากชมคลิปให้จบด้วยเนาะฝากกดไลค์ให้แอดด้วยนะคะ กดไลค์กับกดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ 27 กันก่อนนะคะ ค่อยดูแนวทางของวันที่ 28 ธันวาคมกันต่อ สำหรับในสูตรมัดรวมนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แอดลง 2 สูตรนะคะ พี่ๆจ๋าลง 2 สูตรเนาะก็คือสูตรเม็ดเดียว แล้วก็สูตรมัดรวมลุ้นได้ทั้ง 4 นอยทั้ง 2 สูตรเลยนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนได้แนวทางแล้วยังไม่มีที่เสี่ยงโชคเนาะ มีแนวทางดีๆ ต้องมีบ้านดีๆนะคะ พี่ๆจ๋าแอดจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์เนาะสำหรับบ้านทรัพย์มงคลนะคะ คอยกดทักหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ 27 กันก่อนเนาะค่อยดูของวันที่ 28 นะคะ วันที่ 27 นะคะสำหรับในนอยเฉพาะกิจออก 504 นะคะ เด่นที่ 4 มาแต่ว่า 0440 แอดไม่มีเสียดายมากๆเลยนะคะ พี่ๆจ๋าเสียดายมากๆเลย ตัวที่ตัดออกนี้ชอบมานะคะ มาเฉพาะเด่น 4 เนาะตารางตัวเด่นเรามานะคะ 5 มาหลักร้อยเนาะสายวิ่งสายรูดนะคะ ส่วนล่างนะคะ 32 32 มาตารางเด้อพี่ๆจ๋า32 อันนี้คือเข้าตารางเนาะที่แอดวงนี้ตัวที่แอดเจาะก็รูดก็พลาดไปนะคะ ส่วนในน้อยพิเศษเนาะ396 3 มา 9 มา 6 มา 3 ตัวเลยนะคะในตาราง ส่วนล่าง 47 47 มาแต่ว่าเสียดายมากๆเลยแอดไปเน้นที่ 42 กับ 49 นะคะ แต่ก็ยังโอเคเนาะพี่ๆจ๋าแล้วก็แนวทางเลขธูปในกลุ่มวันนี้มาอีกแล้วนะคะ วันนี้มาอีกแล้วเนาะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มก็สามารถแอดไลน์ตามที่แอดเขียนไว้ให้เนาะ47 มาในน้อยพิเศษล่างธูปแตกด้วยนะคะ วันนี้แตกด้วยเนาะ ที่แนวทางหลายตัวเพราะว่าแอดแปลงให้ด้วยนะคะ 1 กับ 7 ตัวเดียวกันเนาะก็เลย แปลงออกมาหลายตัวหน่อย แต่ละคนแต่ละท่านอาจจะเห็น ตัวไม่เหมือนกันเนาะแอดเห็นเป็น 417 เนาะแอดก็แปลงให้นะคะ สนใจทักทายได้เด้อแนวทางในกลุ่ม พรุ่งนี้ก็ขอให้มาอีกนะคะ มาตามต่อกันที่ผล นอยปกติ 797 แอดหลุดไปเลยนะคะอันนี้ ล่าง 19 ก็มาเฉพาะ 919 แอดก็หลุดนะคะ ในนอย VIP 376 ล่าง 96 7667 แอดหลุดไป 9669 ก็มาในตารางเนาะ9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะคะ ไปตามต่อกันของวันที่ 28 นะคะ วันที่ 28 นะคะ ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ แอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนเนาะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกันว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูตัวที่แอดจับคู่เนาะ มาดูตารางตัวเด่นนะคะตารางตัวเด่นของแอดก็จะมี5นะคะในวันนี้ 8 9 9 หรือ 6 นะคะ 3 1 2 เนาะ เด่นของแอดก็คือ 9 กับ 5 เด่นของแอดก็คือ 9 กับ 5มาดู 9 มีตัวไหนกัน 9 แอดนะคะก็จะมี 91 92 95 98 นะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะสามารถจับในตารางเด้อพี่ๆจ๋า3ตัวก็เช่นกันเนาะจับในตารางนะคะบางทีแอดอาจจับออกมาแบบนี้อาจจะไม่เข้า พี่ๆ FC จับเองเข้าก็มีนะคะบางท่านจับได้3ตัวเลยก็ได้เนาะ ก็มีนะคะ5ก็จะมี50นะคะ 52 53 54นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวทางในชุดกัน แนวทางในชุดกันนะคะแอดก็จะมี18 28นะคะ30นะคะ62นะคะเดี๋ยวแต่ว่าก็อย่าลืมกันเบิ้ลเด้อ99กับ55นะคะพี่ๆจ๋า99กับ55เดี๋ยวมาดูตัวที่แอดเน้นก่อนเนาะเดี๋ยวแอดเขียน สายเบิ้ลให้นะคะ สำหรับ9นะคะ สำหรับ9ก็เน้นไปที่95กับ98อย่าลืมนะ9กับ6ตัวเดียวกันเนาะก็จะเป็น65 68 นะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเด้อตัวที่แอดกลับหัวไว้ให้นะคะ ส่วน 5 เนาะ ส่วน 5 แอดเน้นไปที่ 52 นะคะ 53 ส่วนแนวทางในชุดกันทีนี้ แนวทางในชุดกันแอดเน้นไปที่ 18 28 นะคะอย่าลืม สายเบิ้ลของเรา 99 กับ 55 นะคะ วันนี้เบิ้ลไม่มีเพิ่มเติม อ๋อมีคู่หนึ่งนะคะพี่ๆจ๋า เบิ้ลแอดมีเพิ่ม 33 นะคะ ชื่นชอบตัวไหนค่อยตามนะคะพี่ๆจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูเนาะได้แนวทางแล้วนะคะพี่ๆจ๋าเราต้องมีบ้านเสี่ยงโชคดีๆนะคะ แอดจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับบ้านทรัพย์มงคลนะคะ กดลิงก์เข้าไปได้เลยเนาะทักหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ ฝากอีกเรื่องนึงค่ะพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านไหนอยากจะร่วม ทำบุญกับแอดหรือว่าอยาก สมทบค่าอาหารเนาะอาหารน้องๆอาหารกลางวันนะคะที่โรงเรียนที่บ้านของแอดเองเนาะอาหารเด็กๆตัวเล็กๆนะคะ ประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าในวันที่6นะคะ แอดจะ เลี้ยงข้าวกลางวันน้องๆวันที่6นะคะอาจจะปิดยอดประมาณวันที่3เนาะพี่ๆจ๋าถ้าใครอยากร่วมเนาะอยากสนับสนุนน้องๆนะคะก็สามารถแอดไลน์หาแอดได้เลยเด้อไลน์ตามที่เขียนไว้ให้นี้นะคะทักหาส่วนตัวได้เลยเนาะอันนี้คือแอด ไลน์ส่วนตัวเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ากลุ่มก็ดึงอีกทีหนึ่งนะคะ คลิปนี้นะคะแอดก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ